สวัสดีครับ สวัสดีเด็กผีทุกคนนะครับผมที่แวะเวียนเข้ามาในช่องของเราครับ ช่อง LSW เด็กผีครับ วันนี้เราก็จะมาจับประเด็นคุยกันเหมือนเดิมนะครับ ทุกคนรู้ดีนะครับว่าช่วงนี้ ผู้จัดการทีมชั่วคราวของเรานะครับไมเคิลคาริกก็ได้ทำผลงานได้ค่อนข้างดีนะครับ ไปชนะบีริวได้แล้วก็เสมอทางเซลซีได้เมื่อคืน รูปเกมก็ เหมือนเดิมครับ ก็เลยไม่มีอะไรใหม่ๆจะมาพูด รูปเกมเหมือนเดิมเลย รูปเกมเหมือนกับโอเลกุน่าโซชาที่เคยทำเลย ก็คือรับรอโต้รอสวนกลับ แต่วันนี้นะครับผมจะมาพูดในเรื่องของประเด็นที่เฮ้ย มันเป็นข่าวที่แบบ เด็กผีเราน่าจะชื่นใจ ขึ้นมาเปราะหนึ่งหลังจากปลดกุนซืออย่างโอเลกุน่าโซชาออกไปแล้ว เราได้กุนซือนะครับผมที่มีชื่อชั้นในเรื่องของการทำทีม pressing การเลือกตัวผู้เล่นนักเตะนะครับผมหลายๆรูปแบบมาผสมกันแล้วทำทีมออกมาได้ค่อนข้างดี ในยุค ที่เขาคุมเรดบูลซาลซ์บวร์กนะครับจนขนานนามชื่อนะครับว่าเป็นเครือเรดบูลในช่วงนั้น ไม่ว่าจะเป็นนักเตะดาวรุ่งนะครับผมในของเรดบูลมีแต่ตัวเด็ดๆมีแต่ตัวฟอร์มดีๆทั้งนั้นเลย หรือว่าการทำในเรื่องของการบริหาร ทุกอย่างเลยของในเครือเรดบูลทำให้ทีมเรดบูลซาลซ์บวร์กนะครับจากทีม no name ไม่มีอะไรเลย พุ่งทะยานขึ้นมานะครับผมเล่นในบุนเดสลีกาได้ ถือว่าเป็นกุนซือที่ยอดเยี่ยมอีกหนึ่งคนที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้เซ็นสัญญามาเป็นกุนซือชั่วคราวในช่วงนี้ หลังจากนี้ หก เดือนเราจะเห็นอะไรจากเขาบ้าง ราล์ฟ รังนิกครับ ต้องบอกได้เลยว่านะครับผมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเรานั้นทำงานตรงนี้ได้ค่อนข้างดี หลังจากที่เราปลดกุนซือเรกุน่าโซชาไปแล้ว แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคว้างเลยครับ เพราะว่าตอนที่มันมีข่าวจะปลดโอเล่ทุกคนหวังแน่นอนครับ ออนโตนิโอคอนเต้ตอนนั้นคือแบบโอ้โหคอนเต้แม่งต้องมาแล้วว่ะใครก็อยากได้คอนเต้เว้ย แต่ว่าณจุดที่ควรจะปลดแมนยูไม่ปลดณตอนนั้นครับเขาทนกับโอเล่จนจบฤดูกาลไม่ได้ ปลดโอเล่ออกไปแล้วครับผมเขาต้องหากุนซือเข้ามารับเผือกร้อนตรงนี้ต่อจากโอเล่ให้ได้ เพราะฉะนั้นครับเขาเลยหาเฟ้นหาหลังจากคลิปที่ผมพูดไปแล้วเรื่องของผู้จัดการทีมที่ผมอยากได้ ตามจริงแล้ว ราล์ฟ รังนิกไม่ใช่คนที่ผมอยากได้ณตอนนี้เลยถ้ามาเป็นกุนซือชั่วคราว คนที่ผมอยากได้จริงๆคือโรรองบอง แคนดิเดตชื่อชั้นนะครับผมถ้วยแชมป์อะไรต่างๆเขามีครบพร้อม เขาพร้อมที่จะมาทำไม่อ่าไม่ใช่เขาพร้อมที่จะทำถ้าเกิดว่าแมนยูพร้อมที่จะดึงเขามาทำรับรองเลยว่าเกมของแมนยูน่าดูแน่นอน แต่เมื่อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับบอร์ดบริหารของเราเลือกนะครับผมทางราล์ฟ รังนิกเข้ามาคุมแล้ว จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างกับทีมของเราครับ อย่างเกมที่เมื่อคืนนะครับข่าวลือหรือว่า ดาเรนเฟชเชอร์นะครับใส่หูฟัง รับคำปรึกษาจากราฟ รังนิกอันนี้จริงไม่จริงไม่ทราบ แต่ว่าการที่ drop คริสเตียโนโรนัลโดเมื่อคืนนะครับ เหมือนกับเตรียมทีมไว้รอราฟ รังนิกจริงๆนะ คือราฟนะ่ะเล่นบอล pressing แล้ว press หนักมาก จนเป็นถ้าเทียบง่ายก็คือเป็นไอดอลในการทำทีมแบบ pressing ในยุคแรกๆเลย จนเจเกนคล็อปครับผมนำเอามาใช้เป็น gegenpressing ทุกวัน จนโทมัสทูเคิลนะครับได้นำเอามาใช้นะครับในทุกๆทีมที่เขาไปทำทีม เพราะฉะนั้นราฟ รังนิกนะครับผมถือว่าเป็นปรมาจารย์ในเรื่องของการทำบอล pressing เพราะฉะนั้นครับที่ทุกคนเห็นนะครับว่าเฮ้ยตอนนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมันเล่น press ไม่ได้ มันเล่นในเรื่องของแบนบอล pressing แดนบนไม่ดี ราฟ รังนิกเข้ามาผมหวังว่านะครับเขาจะมาฝึกซ้อมในเรื่องของการ pressing ให้มันดีกว่าเดิมอ่าไม่เสียบอลง่ายนะครับผมแล้วก็ทำเกมให้มันสนุกเหมือนกับหลายๆทีมในพรีเมียร์ลีกที่ตอนนี้เขาก็เริ่มปรับทีมเข้ามาเล่น pressing กันค่อนข้างเยอะนะครับแล้วถ้าเกิดแมนยูเล่น pressing ตอนนี้มันเล่นไม่ได้เพราะอะไรเพราะว่าโดไม่ press ถูกปะเมื่อคืนนะครับผมเจอเชลซีไมเคิลคาริกคาริกยอม drop นะครับผมคริสเตียโนโรนัลโดเพื่อจะเล่นบอล pressing สู้กับทางเชลซีบอกได้ว่าเกมเมื่อคืนนะครับคือรูปเกมมันก็ไม่มีอะไรมากอะ่ะคือแมนยูก็รับรอสวน press แดนบนชะลอเกมได้ค่อนข้างดีแล้วปิดพื้นที่นะครับผมแดนหลังแดนกลางได้ค่อนข้างดีเพราะฉะนั้นใครที่ดูเกมเมื่อคืนผมถือว่า happy ในเรื่องของเกมรับแต่ในเรื่องของเกมรุกครับไม่มีอะไรดีเลยสำหรับเกมเชลซีเมื่อคืนคือจ่ายบอลพลาดเองนะครับผมได้บอลแดนบนและทำไม่ได้อันนี้เห็นบ่อยมากสำหรับเกมเมื่อคืนแมนยูกับเชลซีนะครับแต่ถ้าเกิดลาฟเข้ามาเฮ้ยมันมันมันมีส่วนที่น่าตื่นเต้นหลายอย่างอย่างเช่นนักเตะที่เขาน่าจะฉายแล้วก็นักเตะที่เขาน่าจะปั้นต่อให้มีคุณภาพปั้นต่อให้มีในเรื่องของเทคนิคการจ่ายบอลแล้วก็ทำให้เขากลับมาร่างเทพผมเห็นไปที่เฟร็ดคือสองแมตช์แล้วนะครับที่ไมเคิลคาริกให้เฟร็ดเล่นเป็น box to box หรือตำแหน่งเบอร์แปดเติมสุดลงสุดอันนี้ไม่ทราบว่ามันเป็นข้อดีหรือข้อเสียแต่ถ้าเกิดเฟสเล่นเกมรับอันนี้ดีมากๆเพราะว่าเฟสครับผมเขาขยันเออกระชากบอลไม่ค่อยได้แต่เขาขยันในเรื่องของการเข้าปะทะเข้าบอลแรกถึงตัวเฟสเขาทำได้แย่งบอลนะครับผมแดนกลางเขาทำได้แต่เฟสมันต้องพัฒนาไว้พัฒนาในเรื่องของการจ่ายบอลจ่าย killer pass นะครับผมหรือการพาบอลขึ้นไป สู่เกมรุกนะครับผมแดนหน้าของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอันนี้คือเฟร็ดมึงต้องพัฒนา ถ้าเกิดเฟร็ดทำได้ณจุดนั้นผมว่า เป็นตัวหลักของราล์ฟ รังนิกในหกเดือนต่อไปเนี้ยได้แบบสบายๆเลย แต่ถ้าเกิดว่าณจุดเนี้ย เฟร็ดแม็กทอมมันเล่นไม่ได้นะครับราล์ฟ รังนิกผมคิดว่าเขาจะเล่นแผนเป็น สี่ สาม สาม สี่ สาม สาม เลยนะครับผมถ้าเกิดว่าเขาจะเล่น press นะ เล่น pressing นะครับพาบอลขึ้นหน้าได้ดี ผมเห็นนะครับแผน สี่ สาม สาม จากราล์ฟ รังนิกขึ้นลอยขึ้นมาในหัวเลย ประตูคนแรกเราไปพูดถึงดาวิด เดเคอาตัวนี้คือเป็นมือหนึ่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่แล้วนะครับผมดีนเฮนเดอร์สันนั่งก่อนลูกคุณเป็นดาวรุ่งยังไม่ควรลงหน้าตอนนี้ให้ดาวิดเดเคอาโชว์ฟอร์มช่วยแมนยูจนจบฤดูกาลก่อน แผง back four แน่นอนครับมันคือเป็นแผง back four ตัวจริงมาตั้งแต่โอเล่แล้วยังไงก็ต้องใช้สี่ตัวเนี้ย ไม่งั้นมันก็จะในเรื่องของการ ครอบครองบอลแดนหลังหรือการสกัดบอลหรืออะไรต่างๆมันจะ ไม่ไม่เข้าขากันนะครับแผง back four ซ้ายลุคชอครับตัวจริงเลยนะอันนี้คือยังไม่นับว่าเจ็บไม่เจ็บ ชาอาซ้ายลุคชอครับ ขวาอารอนวานบิซาก้าคู่เซนเตอร์นะครับผมแน่นอนครับยังไงก็ต้องเป็นแม็กไกวนะครับจับคู่กับราฟาเอลวาราน กลางตัวรับนะครับผมเห็นเลยว่า มีตัวหนึ่งอะ มาติด ยืนเลย ไม่ต้องพาบอลขึ้นหน้าเหมือนเล่นกับเฟสแม็กทอม สี่ สาม สาม ที่ผมอยากเห็นเลยนะ สี่ สาม สาม ที่ผมอยากเห็นเลยคือ สาม อ่า สามกองกลางนะครับแม็กทอมิเน่ ไม่ใช่ <laughs> เนบัญญามาติดนะครับเล่นเป็นตัว holding เลยเล่นเป็นตัวกลางรับเลยแล้วมีนะครับผมบรูโน่กับทาง ดอนนี่ฟานเดเบก เล่นเป็นเบอร์แปดสลับเบอร์สิบ อันนี้ผมว่าน่าจะดีเลย เพราะว่าคือ การล้วงบอลแนวลึกอะบรูโน่ทำได้ค่อนข้างดีอยู่แล้ว การชิ่งบอลนะครับให้ขึ้นหน้า ฟานเดเบกเล่นดีอยู่แหละเพราะฉะนั้นสองตัวนี้คือตัวที่สำคัญมากนะครับผมในแผน แนวกลาง แล้วถ้าเกิดว่าถ้าว่าสองคนนี้เพศไม่ได้ไม่ใช่เลยครับสองคนนี้แม่งโคตรขยันอะขยันกว่าเฟสขยันกว่าแม็กทอมอีกบางทีแล้วการจ่ายบอล killer pass นะครับแทงทะลุช่อง สองคนนี้มึงทำได้สบายๆอยู่แล้วเพราะว่ามึงเล่นตำแหน่ง playmaker แต่เดิม สลับเล่นเบอร์แปดเบอร์สิบกันครับถ้าบรูโน่ขึ้นสูง เดอะเบกถอย ถ้าเดอะเบกสอดเข้าไปเติมเกมรุกในขอบเขตโทษบรูโน่ถอยออกมา สองตัวเนี้ยคือ ผมว่าน่าจะเล่นร่วมกันได้ค่อนข้างดี เล่นเป็น สี่ สาม สาม ไปเลยส่วนสามแนวรุกนะครับผม รัชฟอร์ดซ้ายชานอาซานโชขวา แล้วหน้าเป้ายังไงก็ต้องเป็นคริสเตียโนโรนัลโด ผมว่าสองคนนี้เล่นนะครับอ่ะทั้งหมดเนี่ยผมว่ามันดูกลมกล่อมกว่าถ้าเกิดว่าเราจะเล่น pressing เพราะทุกคนสามารถ press ได้ แล้วหน้าเป้าอย่างโดถ้าคุณไม่ให้เขา press ก็ให้เขายืนอยู่แถวๆนั้นอะ ยืนนะครับยืนให้ถูกตำแหน่งไม่ต้องลงมาเลยก็ได้ ยืนกดกองหลังสองคนน่ะ ยืนกดเซนเตอร์สองคนของคู่แข่งอะไว้ให้ได้ อันนี้คือลาฟต้อง ซ้อมโดดีๆว่าคุณจะ press สองตัวเนี้ยกดสองตัวเนี้ยให้อยู่ได้ยังไงโดยที่ให้สองตัวเนี้ยออกบอลยากที่สุด เออ ผมว่า ราฟลังนิกจะปรับปรุงตรงนี้ได้ค่อนข้างดีสำหรับคริสเตียโนโรนัลโดนะครับ นอกเหนืออื่นใดไม่มีนะครับแล้วราฟลังนิกครับตลอดหกเดือนนี้ผมหวังว่าเขาจะทำทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเราได้ไปไกล จนติด top four จนได้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกหรือว่านะครับผม เมื่อหมดซีซั่นหกเดือนต่อจากนี้ไปแล้วอีกสองปีเขาจะทำทีมเราเป็นยังไงติดตามกันต่อสวัสดีครับ